สวัสดีพี่
สวัสดีครับ
ว่างไหมวันนี้
ได้อยู่มา
ได้อยู่อีกแล้ว กีตาร์ผมแม่งแบบน็อตมันหลวมอะพี่มีวิธีแก้ปะ
ไหนเป็นยังไง
เนี่ยไอสายสะพายอะหลุดประจำเลยอะบางทีผมเคยกีตาร์หล่นด้วยนะ เนี่ยน็อตมันเนี่ยมันงองแงงงแงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหลุดแกะ
ไหนหลุดออกมาเลยป่ะไหนดูดิ
เนี่ย เดี๋ยวดูหลุดไหมเนี่ยเอา ไม่หลุดด้วย ดีอย่างเงี้ยไม่หลุดโอ้โห โอ้โหแต่ดูนะนี่เกือบหลุดละ อ้าวเนี่ยหลุดแล้วเห็นไหมมันไม่แน่นแล้วพี่เกลียวมันหวานแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวจัดการให้ปัญหานี้เจอบ่อยเจอบ่อย
ได้ไหม พี่ทำให้หน่อยอ่ะ
ปัญหานี้เจอบ่อยทุกคนต้องเจอ
กีตาร์ถูกก็นะตามสภาพ
เฮ้ยน็อตหาย ปัญหาเรียกว่า รูน็อตสายสะพายหลวมอันนี้ผมเจอบ่อยมากเพราะว่าใครที่เข้ามา set up เงี้ยผมก็จะแก้ให้ถ้าเกิดลูกค้า request มาว่าพี่ครับพี่บอยช่วยดูน็อตสายสะพายผมหน่อยว่าแบบมันหลวมมันหลุดแล้วก็แบบมันเคยมีปัญหารูโบ ผมก็จะแนะนำว่าเข้าโรงพยาบาลทันทีไป retear <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นหยอกหยอกหยอกก็เดี๋ยวผมจะมาให้มาดูวิธีการซ่อมรูของผมดีกว่าอันนี้เป็นส่วนตัวของผมคนเดียวนะคือคนอื่นจะทำแบบไหนก็อันนี้ก็แล้วแต่คนไปแต่ของผมอ่ะผมจะใช้วิธีนี้อ่ะมาเริ่มกันเลยมันจะมีแบบว่าโบเยอะโบน้อย มันจะมีแบบโบเยอะโบน้อยอันนี้จริงจริงไม่ฮาเลยจริงเพราะว่าอย่างเนี้ยรูมันยังแน่นแต่มันโยกเยกอย่างนี้ไม่ได้เราลองนึกภาพนะ มันโยกเยกอย่างนี้ไม่ได้ คือมันแค่เกลียวเนี่ยมันแค่ไม่กัดไม้มันรูดเขาเรียกว่ารูด แต่ว่าเนี่ยมันยังแน่น
อืม
เพราะฉะนั้น ซ่อมไม่เยอะอย่างนี้ซ่อมไม่เยอะ อย่างนี้เรียกว่าไปต่อได้แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงเป็นทุกแทบจะทุกกีตาร์เลย
อืม
ก็ว่าได้เพราะว่าปัญหานี้มันบางทีกีตาร์บางตัวมันหนักแล้วมันก็ได้รับน้ำหนักจาก กีตาร์เนี่ยแล้วมาทิ้งที่น็อตตัวเดียวมันก็เป็นปกติอ่ะส่วนผมอ่ะผมจะใช้
อืม อะไร
cable tie ครับผม
เฮ้ย
อ่ะคนงงว่าทำไมผมใช้ cable tie เดี๋ยวผมจะทำให้ดู หลายคนนะใช้เป็นสูตรง่ายๆที่เขาชอบบอกต่อๆกันมาว่าใช้ไม้จิ้มฟันแต่ส่วนตัวผมอะเท่าที่ผมลองแล้วผมว่าไม้จิ้มฟันสู้นี้ไม่ได้บางคนก็ใช้แล้วอาจจะ
อืม
work แต่ว่าผมมองว่าอันเนี้ยผมลองแล้วชัวร์ควงได้18รอบอะ ฟับฟับฟับเลยอันนี้ผมว่ามันเหนียวกว่าแล้วก็อันนี้อย่างหนึ่งเลยคือเวลาเขาไปโดนน็อตเกลียวปล่อยที่เนี่ยน็อตเกลียวปล่อยเรียกน็อตเกลียวปล่อยนะครับเกลียวหยาบครับ พอใส่เข้าไปแล้วน็อตเกลียวปล่อยเนี่ยมันกัดไอ้นี่แล้วไอ้นี่มันไม่เป็นผง ถ้ามันเป็นไม้จิ้มฟันเนี่ยพอมันเสียบเข้าไปแล้วอะพอเวลาเราใช้โยกไปสักพักหนึ่งสมมุติว่าเราใช้งานแบบหนักเหมือนเดิมเราชาวล็อกอะปกติเราไม่ได้ยืนเล่นแบบเฉยๆอะเราก็โหสะบี้สะบันแบบท่าวงเหวี่ยงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นผงครับสักพักมันจะเป็นผงถึงเราอัดกาวก็เหอะอันเนี้ยมันก็จะเป็นมีวิธีใช้ไม้จิ้มฟันแล้วอัดกาวช้างแต่ผมไม่ใช้ผมใช้นี้แล้วก็หยอดกาวช้างไปหน่อยหนึ่งอ่ะผมมาเลยตามมา หลักการแรกเลยผมใช้นี้เสียบเข้าไป เสียบให้สุด เสียบให้สุด แล้วถ้าเกิดอยากให้มันแบบเฟี้ยวฟ้าวแบบว่าสำหรับรูหลวมมากนะก็ หยอด กาว ตาฤาษี ตาช้าง ก็ใส่ไปที่นี่ก็ได้ครับไอตัว cable tie เนี่ยครับ ใส่ไปหน่อยนึงให้มันอยู่กับไม้แค่นั้นเองไม่ได้อะไรมาก ประมาณนี้อ่ะเรียบร้อย หน่อยนึงอย่าหยอดเยอะมากเดี๋ยวมันจะเลอะกีตาร์ครับผม เข้าไปปั๊บเดี๋ยวผมขอถอดอันนี้ก่อนแล้วกันนะมันจะได้เห็นชัดๆถ้ามันโบรูไหนแล้วก็มันโบฝั่งไหนแล้วก็เอาไปเติมฝั่งนั้นส่วนใหญ่ผมจะปัดขึ้นปุ๊บ อ่ะนี่ใส่ละ แล้วก็ ขันเข้าไป เสียบให้สุดแล้วขันเข้าไป พอขันเข้าไปแค่เนี้ยอย่าเพิ่งยังไม่จบปั๊บ ผมก็จะเอาครีมตัดเนี่ย ตัดเศษตัดให้สุดเลยครับ ดู ทันไหม ตัดสุด นี่ เรียบร้อย หลังจากนี้ ก็จะใส่เข้าไปให้สุด ผมขออนุญาตใช้สว่านนะครับมันจะได้เพื่อความรวดเร็ว
มันจะหนืดอันนี้อยู่ในสภาพเดิม นี่ครับนี่ยังแน่นแน่นแบบจริงๆไม่ต้องสุดก็ได้อะผมให้เลยอ่ะเนี่ยยกกีตาร์ทั้งตัว เนี่ย ให้โยกด้วยโยก โยก เอาไปควงหน้าบ้านเลยทั้งสองรอบ
อ่ะขันให้มันแน่นตาม step มันจะหนืดๆหน่อย ตึงมือตึงมือหน่อยเนี่ยมันก็จะแบบ ผมให้เลย ใช้ได้อีก3 ปีบวกๆถ้าจะเป็นอีกก็คือน็อตหัก ถ้าจะมีปัญหาอีกใช่หักคาไปเลยมีนะมีกรณีนั้นนะครับอย่าว่าไม่มีผมเคยเจอมาแล้วครับคนใช้
คาไปเลย
DiMarzio แล้วก็แบบควงบ่อยๆแล้วแบบ
อืม
น็อตหักเลยหักคาเลยอะไรเงี้ยก็มีแต่อันนี้ก็น่าจะยากแล้วก็นี่แบบโอ้โห
อืม
เออเลย
สักพักหลุดคามือแฮะ
ก็ประมาณนี้ครับผมส่วนใครอยากลองไปทำเองก็ทำตามได้เลยครับผมตามสบายแบบนี้ครับก็ cable tie เบอร์เล็กนะครับแนะนำว่าเบอร์เล็กอย่าไปใส่เบอร์ใหญ่นะผมอันผมแค่นี้นะ
อืม
นี่นิดเดียว
โอ้ไม่โฟกัส
อะไรเงี้ย อันเล็กประมาณสัก4นิ้ว
อืม
3.5 นิ้วอะไรเงี้ยครับเอาไว้เติม มันก็จะอยู่คงทนแล้วก็หยอดกาวช้างไปนิดนึงหรือว่าถ้าเกิดรูใครยังแน่นแค่หลวมนิดเดียวอ่ะรู้สึกว่าหลวมนิดเดียวไม่ต้องใส่กาวช้างก็ได้ถ้าเกิดใครแบบเอาชัวร์อยากแบบปักๆอยู่แบบใช้ทำทีเดียวแล้วใช้ลืมเลยก็ซัดกาวช้างไปหน่อยนึง
ต้องกาวช้างนะกาวลาเทคไม่เอานะ
ไม่เอาไม่ได้นะผมกาวร้อนก็ไม่เอาทำไมกาวร้อนไม่เอาเพราะว่ากาวร้อนอ่ะมันเหลว
อ
แล้วเดี๋ยวเราหยอดแล้วพลาดปุ๊บ
ืม
หยดใส่กีตาร์โอ้โหเป็นเรื่องเลยกีตาร์สุดรักของเรามีรอยกาวตาช้างไม่เอา
อืม
ผมแนะนำว่าขอมีรอยกาวร้อนไม่เอาขอเป็นกาวตาช้างเพราะมันข้นกว่าครับมันมีความเข้มข้นกว่า
อืม อ่า
ส่วนใครไม่อยากทำเองแล้วอยากให้ผมทำให้ก็ เข้ามา set up ก็ได้ครับหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือว่าจะเข้ามาซ่อมเฉพาะเคสนี้ก็ได้ไม่มีปัญหาติดต่อเข้ามาที่ไลน์ร้านด้านล่างเลยครับผม หรือไม่ก็ติดทัก Facebook เข้ามาก็ได้ครับเดี๋ยวผมลงทิ้งไว้ให้ครับใครเข้ามา set up ก็ผมดูแลตรงนี้ให้ฟรีครับผม ก็บอกมาว่า จุก selector หลุดนี่ก็
อืม
จัดการให้แล้วมีอยู่ในคลิป59ทิปเหมือนกัน
อ่า
อันนี้ก็59ทิปเช่นกันเป็นหมุดสายสะพายหลุด
อืม
ก็ยินดีทำให้ service ให้ถ้ามาเข้ามา set up ที่ร้านก็แน่นอนโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ก็ใช้กันไปยาวๆครับผม
อืม
เรียบร้อยไปแล้วครับขอบคุณครับ